สวัสดีครับ พี่น้องพนักงานเทศบาลนครนนทบุรีที่รักและเคารพทุกท่าน ปี 2565 ที่ผ่านมา พวกเราได้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโควิด -19 พวกเราก็ได้ช่วย กันทำให้ สถานการณ์โควิด -19 ในนนทบุรีนั้น ดีขึ้น จนกระทั่งชาวนนทบุรีอยู่รอดปลอดภัยในส่วนนี้ ในปี 2566 นี้ ผมก็ใคร่ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ พนักงานเทศบาลได้ความเคารพนับถืออยู่ จงโปรดดลบันดาลประทานพร ให้พนักงานเทศบาลนครนนทบุรีทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข จงประสบแต่ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการ โดยเฉพาะยิ่งขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกาย ที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปลอดภัยจากไข้หวัดโควิด -19 และพยันตรายต่างๆ โดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มไกลไปภูกระดึงต้องพิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานขอให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรวางเมื่อไรหาใครสักคน สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วให้แล้วไป ดีเก็บไว้ กับใจของเราเอง สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย